โอเคสวัสดีครับคุณหมอ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูเกี่ยวกับการ remodel ของ bone นะครับCBCT Integration เนี่ยใน Clincheck เราต้องตระหนักว่ามันเป็นแค่ static bone เนาะเรามาดูเคสนี้กันทางซ้ายเป็นแผ่นเก่าที่ใส่ aligner จนจบไปแล้วนะครับ ตรงฟันหน้าบนนั้นมันไม่ใช่dehiscence นะ แต่ว่าตอนถ่าย CT อ่ะ คนไข้อยู่หน้าเกินไปนะครับทำให้เราไม่ได้ bone structure ตรงนั้นมา โอเค งั้น ignore ฟันบนไปนะ เรามาเรียนรู้จากฟันล่างกันนะครับ มุมเนี้ย <laughs> ผมชอบใช้มากเลย เราเรียกว่ามุม2 7แล้วกันนะคือเวลาเรากด บนคีย์บอร์ดเนี่ย คือกด2และ7ผมจะใช้ดู แล้วผมก็ใช้ร่วมกับเนี่ยเปลือย root แบบนี้นะ เพื่อดูลักษณะการเคลื่อนของ root นะครับ แผ่นเดิม root มันอยู่เรียงประมาณนี้ พอมา 42 ด้วยนะปึ๊บ นะ โอเค ที่ เราทำไว้คือมี root ที่33มันจะออกอย่างนี้ ชีวิตจริงมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าเออ มันก็ได้ทรงนั้นจริง ๆ นะ เห็นไหม คือ root ซี่33มันก็ออกมามากกว่า32จริง ๆ นะครับ สิ่งที่ เราได้น้อยกว่าที่เราอยากจะได้เนี่ยก็คือในแผนเดิมเรามี buccal root torque ที่32อยู่นะครับ แล้วเรารู้สึกว่าขาดไป ทีนี้ในแผนนี้เนี่ยน้องเขาก็อยากจะเพิ่ม buccal root torque ที่32แล้วกลัว กลัวเรื่อง dehiscence อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ในแผนเดิมนะครับ เป็น static bone ใช่ไหม เราเอา root ซี่33ออก buccal ซึ่งเราทำสำเร็จเนาะ ถ้า bone เป็น static ไม่ remodel จะมี dehiscence เท่านี้ แต่ชีวิตจริงจะเห็นว่า bone มันก็ไม่ได้ต่ำ เท่าที่แผนแรก predict ไว้เห็นไหมแสดงว่ามันมีการ remodel เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ อ่ะคำถามถัดมาก็คือว่า ถ้าตรงนี้มัน remodel ได้ ตรงนี้ไหวไหม
น่าจะนะคะ
อืม เนาะ
มันดูน้อยกว่าซี่สามเดิมอีก
เออ นี้ฉันพยายามตัดสินใจแบบมีเหตุมีผลนะ เพราะว่า
ค่ะ
evidence base พวกนี้มันยังไม่ชัดถูกไหม แต่เราดูจากในปากเดียวกันเนี่ย
อืม
พี่ว่าพอไหวอยู่
ค่ะ
แล้วก็ นะตอนจบมามาคือเสมอตัวอื่น พี่คิดว่าไหวครับ
ได้ค่ะ ประมาณนี้ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ต้องบีกว่านี้แล้ว
ไม่ต้องบีกว่านี้แล้ว อันนี้เอาเป็น target เลยเฮ้ถามใจตัวเองว่า <laughs> extra ไหม
เออใช่เอเอ็กซ์ตร้า เดี๋ยว
<laughs> เออ เดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนอันนี้จะสรุปแค่ว่า โอเค เรื่องของ dehiscence นะ มัน ในชีวิตจริง bone มันมีการ remodel จริงๆครับ